ส่องคอมเมนต์ต่างชาติ วอลเลย์บอลหญิงไทยพ่ายญี่ปุ่นศึกชิงแชมป์โลก U19 เรียกได้ว่าสู้ขาดใจสมศักดิ์ศรีสำหรับทัพวอลเลย์บอลหญิงยุวชนไทยที่แพ้ทีมชาติญี่ปุ่นไปอย่างสุดระทึก 2-3 เซตตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายลูกยางชิงแชมป์โลก U19 ไปแบบได้ใจกองเชียร์เมื่อวานนี้ 9 สิงหาคม 2566 สู้ได้ใจกองเชียร์ ตบสาวยุวชนไทยพ่ายญี่ปุ่น 2-3 เซตจอดรอบ 8 ทีมชิงแชมป์โลก U19 จากผลงานที่น่าประทับใจของตบสาวดาวรุ่งว่าที่อนาคตทีมชาติไทยชุดใหญ่โดยเฉพาะการหักด่านเอาชนะทีมเต็งแชมป์อย่างทีมชาติจีนมาได้ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายรวมไปถึงแมตช์เมื่อวานทำให้บรรดานักตบ U19 ของเราเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลซึ่งหลายเสียงเห็นตรงกันว่าไทยกับญี่ปุ่นสู้กันได้สนุกสูสีมีอนาคตสดใสทั้งสองทีม วันนี้เรามีตัวอย่างคอมเมนต์ภาษาอังกฤษจากแฟนกีฬาวอลเลย์บอลที่ได้รับชมการถ่ายทอดสดผ่าน YouTube Volleyball World มาฝากกันลองไปดูสิว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรกับเกมนี้และเด็กๆของเรา
@uncle_Charlie.
เก่งทั้งสองทีมเลยแต่ญี่ปุ่นดูร่างกายแข็งแรงกว่าไทยดูเหนื่อยตั้งแต่เซต 4 แล้วสุดท้ายทีมที่เล่นเกมยาวและรักษาสมดุลได้ดีกว่าก็ชนะเกมนี้ไป เจมส์แทง3295 สุดยอดมากทีมไทยเอาอันดับ 5 ให้ได้นะ ในชลว1976 5 เซตแบบสุดดราม่าอีกแล้วสนุกและตื่นเต้นถ้าไทยมีผู้เล่นที่สูงกว่านี้สัก 2-3 คนพนันได้เลยว่าญี่ปุ่นงานเข้ากว่านี้อีก
@TonyQQ6OU.
ไทยเก่งกว่าที่คิดมากๆแพ็คเคอาจึง5308 ฉันเป็นคนเกาหลีแต่เชียร์ทุกทีมจากเอเชียญี่ปุ่นกับไทยเก่งมากไทยเล่นได้ดีแล้วไม่ต้องเสียใจสู้ต่อไปนะ
@user DJ9CK8Do6J.
นอกจากจะเก่งแล้วยังมันยาทงามทั้งสองทีมญี่ปุ่นโค้งสวยไทยไว้งามโชว์วัฒนธรรมในสนามไปเลย ไดโนเสาร์มัม252 ที่เห็นยังไม่ใช่ผู้เล่นที่ดีที่สุดของเรานะเพราะในญี่ปุ่นมีรายการใหญ่แข่งอยู่แต่ตอนนี้เราเข้ารอบรองชนะเลิศแล้วส่วนผู้เล่นไทยก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน
@user NB6DF1RH7D.
ญี่ปุ่นกับไทยมีกองเชียร์เยอะมากผู้ชมพุ่งไปถึง2 ล้านเลย
@user UK5ZM2KJ3H.
ไทยเจอใครก็ยอดวิวสูงตลอดมูลค่าการตลาดกีฬาวอลเลย์บอลระดับโลก
@Yarkdo.
ทั้งสองทีมใช้กลยุทธ์เดียวกันเกมรับดีโจมตีเร็วเกมนี้สนุกมาก อีสลอง5819 ABD เพื่อนบ้านอาเซียนเราเก่งมากสาวน้อยนักตบทีมชาติไทยจากแฟนชาวมาเลเซีย
@fresh.summer.
ไทยไม่ต้องเสียใจเล่นดีมากแล้ว เคอิง1524 หนึ่งในเกมที่สนุกที่สุดในชิงแชมป์โลก U19 ครั้งนี้สุดยอดทั้งสองทีมมีความสุขที่ได้รับช้า The Niner Seeker 4558 ไทยถ้าบล็อกดีกว่านี้ชนะญี่ปุ่นได้แน่นอน WK9022 เก่งสุดๆเลยทั้งสองทีมยินดีกับญี่ปุ่นด้วยรักนะ
At user QQ6BW6YK1B.
เซต4ถ้าไทยปิดเกมได้เร็วแรงน่าจะเหลือเยอะกว่านี้เซต5อาจจะชนะได้เลยจฟรี4508 เก่งและน่ารักทั้งสองทีม
At Indigo QX6TR.
คนดูเป็นล้านภายในชั่วโมงเดียวยินดีด้วยนะ IVB
At user OX1HQ3N5K.
ก่อนเกมเชียร์ญี่ปุ่นแต่แข่งไปสักพักปันใจให้ไทยแทน เก่งทั้งคู่อนาคตของชาติ
At user Co5 Re6DP3C.
เรตติ้งเกมนี้สูงทะลุฟ้าไปเลยวอลเลย์บอลกับฟุตบอลนี่คนไทยชอบกันจริงๆสำหรับทีมชาติไทยหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับ 5-8 โดยจะพบกับทีมชาติบัลแกเรียด้านทีมชาติญี่ปุ่นผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศพบทีมชาติตุรกีต่อไป